สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันค่ะ พ่อค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
โคริสค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
พาคุณตาไปหาหมอครับเหมือนเดิม
พาคุณพ่อไปหาหมอเหมือนเดิมค่ะ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้ก็คุณหมอบอกว่าห้าโมงครึ่งถึงโรงพยาบาลค่ะ ตอนนี้สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดนาฬิกาสี่นาทีค่ะ ทันค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เป็นเวลาที่กุมพันได้มาพบปะ เอฟ ซี ตัวเป็นๆตัวจริงเสียงจริงค่ะคำพันตุลากันค่ะ ช่องกุมพันตุลากันค่ะ อันนี้คุณสำลิดตุลากันคุณสามีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นั่งหน้าแท้แล่อยู่เนี่ยค่ะพลขับตลอดชีพ อันนี้ก็คุณพ่อนั่งหน้าเหมือนกันค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ สู้ๆค่ะ สู้ๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อคุมพันก็อ้วนอืดปืดอยู่นี่แหละค่ะพี่น้องบ่ค่อยได้ออกกำลังกายค่ะพี่น้องแล่นกับบ่ได้แล่นซุมื้อเนี่ยยากหลายยากคักยากแน่พี่น้อง สุดยอดเลยค่ะ บริหารจัดการเวลาแทบไม่ได้เลยค่ะ นอนกี่ทุ่มครูฤทธิ์ห้าทุ่มห้าทุ่มครึ่งบางวันก็หกทุ่มทุกวันเลยค่ะ ชีวิตหลังเกษียณเนี่ยค่ะ ไม่ค่อยว่างเลยค่ะ ช่วงที่ยังไม่เกษียณนะ ประมาณสามสี่ทุ่มก็นอนแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็ภาระเยอะมากเลยค่ะ งานเยอะ บริหารจัดการเวลาอยู่ก็ เกือบไม่ดำเนินตามปฏิทินงานค่ะ เพราะว่า งานเยอะค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพี่น้องเด้อไปเที่ยวตลาดนำกันค่ะ ไปชัยภูมินำกัน มีความสุขใจค่ะ เอฟ ซี ค่ะ อาบน้ำกับฟ้าวอีหลกอีหลุ่น เกือบไม่ทันนะพ่อนะหนูน่ะ คุณพ่อแต่งตัวรอเลยค่ะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องภูมิพันธ์ตุลากัน ไม่ว่าจะเป็นคลิปน้องแมว คลิปคุณพ่อสารตะกร้า ยังไม่ได้พา ยังไม่ได้ไปตัดก้านตาลเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ว่าจะให้น้องไม้ไปตัดก้านตาลให้พ่ออยู่ ตัดก้านตาลมาเสียบหวงตะกร้าค่ะพี่น้อง พ่อสานไว้หลายหลายใบแล้วแต่ยังไม่มีหวง ยังไม่มีหวงค่ะพี่น้อง น้องไม้มาพอดีเลย เดี๋ยวจะให้น้องไม้ไปตัดให้ค่ะ ตัดก้านตาลนะพ่อนะ พ่อเอาเยอะไหม เอาเยอะไหม หรือจะไม่เสียบหรือจะสานไว้อย่างนั้น <laughs> สานไว้เชิดชูเกียรตินะ <laughs> สานไว้พระท่านได้ใส่ห่วงพี่น้อง ได้ตั้งหลายใบแล้วค่ะ คุณพ่อคุมพันสานไว้ตั้งหลายใบแล้ว แต่ยังไม่ได้ใส่ห่วงตะกร้า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีค่ะโคลิสค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพ่อค่ะ สวัสดีค่ะ
เด้อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ